คุณเชื่อไหมครับ ว่าธนบัตรที่อยู่ในมือคุณ มีเชื้อโรคสะสมเฉลี่ยอยู่ราวๆ 26,000 ตัวอ้อแล้วบัตรเครดิตของคุณก็มีความเสี่ยงเช่นกันนะครับ วันนี้ True Money Wallet ชวนคุณใช้จ่ายรูปแบบใหม่ ด้วยแอปพลิเคชันที่มีบริการหลากหลาย ให้คุณใช้งานอย่างมั่นใจ และยังสามารถผูกกับบัตรเครดิต เพื่อการใช้จ่ายที่สะดวก เร็ว ง่าย ไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้าแอป พร้อมใช้จ่ายแทนเงินสดที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำอีกมากมายกว่า 200,000 จุด หรือจะใช้ชำระบิลต่างๆ ก็ทำได้กว่า 70 บิล ทั้งหมดนี้ไม่มีขั้นต่ำในการจ่าย แถมได้คะแนนบัตรเครดิต และถ้าเป็นลูกค้า True ก็ได้ True Point อีกด้วย ใช้ชีวิตใหม่ จ่ายแบบมีระยะห่าง แทนเงินสดลดสัมผัส ใช้ True Money Wallet โหลดเลย